สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Happy Morning พี่โอแล้วก็เอมมี่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และจอยก็ได้นัดกับผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านพักใจแห่งนี้เอาไว้แล้วล่ะค่ะ ตามจอยไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเจอก็อยู่กับคุณปิยวันฟักเงินค่ะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งนะคะ อดีตหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้ปกครองสถานสงเคราะห์วังทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะคะ ว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องอะไรบ้างคะ
เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับการดำเนินงานตามกฎหมาย 3 ฉบับด้วยกัน เรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็กนะคะก็จะเป็นสถานแรกรับเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวและอีกอันก็คือเป็นสถานแรกรับในการที่จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ในการรับเข้าพักนะคะก็จะมีปัจจัย 4 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่พักอาศัยนะคะเสื้อผ้าแล้วก็การเจ็บป่วยแล้วก็ต้องรักษา
ค่ะ อื
นะอันนี้เบื้องต้น
มค่ะ
นอกจากนั้นก็มีเรื่องของกระบวนการ ให้การสงเคราะห์
ค่ะ
คุ้มครองนะคะซึ่งก็จะมีกระบวนงานที่เราจะต้องดูแลเขาตามแต่ละผู้ประสบปัญหามานะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ อยากให้ท่านช่วยเล่าถึงผลงานที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมการบริการสู่ความเป็นเลิศนะคะว่าเป็นโครงการอะไรแล้วก็จัดทำขึ้นเพื่อเหตุใดมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องผลงานหน่วยงานดีเด่นของปี 2556 นะคะก็เนื่องจากว่าเราดำเนินการช่วยเหลือผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยค่ะซึ่งที่เป็นอีกภารกิจของเราอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราดำเนินการนี้นะคะกรณีที่ผู้ที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ไปแจ้งที่ตำรวจเนี่ย ซึ่งบางทีมันไม่ใช่จะต้อง เป็นคดีที่จะต้องเป็นคดีอาญานะคะเป็นโทษเบาอย่างเงี้ยตำรวจก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ประสาน
ส่งต่อ
ส่งต่อมาที่เราได้ก่อน
ค่ะ
ในการที่จะเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจ กับครอบครัวก่อนได้นะคะหรือืบางทีผู้ที่ประสบเหตุก่อนเนี่ยอย่างเช่นถ้าเขาบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเนี่ย
อ ม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะประสานมาเราได้อีกเราก็จะเป็นศูนย์กลางที่จะประสานการช่วยเหลือไปทุกหน่วยงานได้คือมีเราเป็น center ในการที่จะช่วยเหลือ
อ๋อ เป็น center นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของการดำเนินโครงการนี้ทำอย่างไรบ้างคะ
เดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะต่างคนต่างทำแต่เมื่อมีการได้ทำโครงการบูรณาการช่วยเหลือกันขึ้นนะคะเราก็ได้มีการเตรียมบุคลากร ทุกหน่วยงานนะคะที่เรียกว่าสหวิชาชีพ
ค่ะ
ในการที่จะมาทำงานร่วมกันว่าเราจะวางระบบงานกันอย่างไรบ้างนะคะ
ผลตอบรับล่ะคะ เป็นผลตอบรับยังไงบ้าง
ก็สามารถช่วยผู้ที่ประสบปัญหานะคะเรียกว่าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ผู้ประสบปัญหาเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปเสียเวลานะคะเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ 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 อยากจะฝากให้ท่านผู้ปกครองได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับเรื่องปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะคะผู้ที่ประสบปัญหาเนี่ยสมควรได้รับการช่วยเหลือนะคะพวกเราทุกคนควรจะได้
ค่ะ
ตระหนักแล้วก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือโดยแจ้งมาที่สายด่วนประชาบดีนะคะ1300 นี้นะคะทางหน่วยงานของเราทุกหน่วยพร้อมที่จะร่วมมือกันนะคะในการที่จะเข้าไปดำเนินการ โดยที่ ทั้งเรื่องคุ้มครองแล้วก็ทั้งเรื่องคดีด้วยนะคะ
ต้องบอกนะคะว่าปัญหานี้นะคะ ต่อไปเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเล็กๆภายในบ้านหรือเป็นครอบครัวเล็กๆอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะปัญหาเล็กๆแบบนี้แหละ ก็คือจะเป็นปัญหาของสังคมขนาดใหญ่ ที่เราต้องช่วยกันร่วมมือกันแก้ไขนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จากการที่ได้มาทำงานตรงนี้ค่ะก็ทำให้รู้สึกว่า เราเนี่ยมีประโยชน์ในการที่เราได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมและเมื่อเราได้ช่วยเหลือแล้วแล้วเขาสามารถกลับไปอยู่ในสังคมอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้มันทำให้เรามีความสุขที่เรา ได้เห็นเขาได้กลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
ก็อยากฝากกับทางท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ คือตอนนี้เรื่องความรุนแรงนอกในครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนรวมที่เราทุกคนจะต้องหันมาช่วยเหลือหรือว่าดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้สังคมเนี่ยเกิดความสุขนะคะ ก็ สังคมดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ก็ต้องร่วมกันสร้างนะคะ
ทุกการดูแลทุกความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกที่ได้เกิดขึ้นนั้นนะคะ ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลช่วยเหลือสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถช่วยเหลือสังคมได้นะคะ แค่ใส่ใจแล้วก็สนใจกับเรื่องราวเหล่านี้ และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เพื่อความสุขที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของจอยแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าจะพาไปที่ไหนนะคะ ติดตามกันให้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Morning ค่ะ